ผมไม่ต้องการอะไรจากพ่อเลย ผมแค่ต้องการความอบอุ่นจากพ่อแค่นั้นนะครับ ตอนเด็กๆครับ คิดว่า อยากมีพ่ออยู่ข้างอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่เคยนะครับ บางครั้งที่โดนถามถามถึงพ่อเรื่องพ่อคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนี้มันรู้สึกเหมือนหัวใจมัน มันอ้างว้างเหมือนมันขาดพ่อไป สักประมาณช่วงหนึ่งครับมันมันจะมีความรู้สึกมาอยู่ครับ ถามแม่ว่าเออพ่อเป็นคนหน้าตายังไง ลักษณะแบบไหนนิสัยใจคออะไรยังไงประมาณนี้ครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอกันสักทีนะครับ อยู่กับพ่อเลี้ยงเนาะพ่อเลี้ยงคนแรกก็ <coughs> อยู่กับแม่มาก็ประมาณสักสิบ สิบยี่สิบปีได้มั้งครับ แล้วก็แม่แกก็หย่าร้างกันไปกับคนแรก แต่ทีนี้มันชื่อกับนามสกุลที่ใบเกิดอ่ะพอผมไปเกณฑ์ทหารไปอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เอาใบเกิดมาให้ดูผมเลยเอ๊ะทำไมชื่อพ่อไม่ตรงกันกับ กับชื่อที่ที่แจ้งเกิดให้อะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยถามแม่พยายามถามแม่มาเรื่อยๆ แม่ก็ไม่ยอมบอกนะครับนานเหมือนกันนะจนจนแม่จะจะเลิกกันกับพ่อคนคนคนที่สองนะครับ แล้วก็ แม่ก็เลยพยายาม เหมือนพูดแบบว่า เป็นเป็นพ่อเลี้ยงอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตกใจเหมือนกันครับเหมือนก็รักแกนะครับเพราะว่าแกก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่แค่ไม่รู้เฉยๆว่าว่าพ่อแกเป็นพ่อเลี้ยงอะไรประมาณนี้ ก็คนในบ้านก็เคยถามผมนะตอนเล็กๆมึงเคยเห็นพ่อมึงไหมเคยเจอพ่อมึงหรือเปล่าพ่อมึงหน้าตาเหมือนมึงเลยอะไรประมาณนี้แต่ผมก็ไม่สนใจบอกเออก็นึกว่าพ่อแกก็เป็นพ่อจริงๆ บางทีมันก็ตำใจผมนะแต่ผมก็เก็บไว้ในใจเพราะว่ามัน มันก็ไม่รู้อ่ะมัน เหมือนเขาล้อเล่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ก็ไม่สนใจ ก็จนโตขึ้นนี่แหละครับพอได้รู้ว่า ชื่อชื่อที่ใบแจ้งเกิด กับชื่อที่พ่ออยู่ประจำเนี่ยทุกเอที่ที่แกอยู่ด้วยกันอ่ะไม่ไม่ใช่ชื่อนี้ครับ ก็เลยก็เลยสงสัยก็เลยถามแม่มาบ่อยครั้งครับ เหมือนความรู้สึกเหมือนอยากเจอพ่อสักครั้งนะครับอยากกราบเท้าก็ยังดีครับ อยากจะเห็นหน้ากันมั่ง ก็ไม่เคยไม่เคยไม่ได้ติดต่อเลยนะไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไงไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีครับ หลังๆมาแม่แกเริ่มบอกว่าพ่อแกอยู่อุบลอะไรประมาณนี้ครับในใบเกิดมันไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะว่าขนาดเขาแจ้งชื่อแจ้งเกิดอะไรเนี่ยเหมือนมีการลบเมื่อก่อนนะตรงหนังสือนะครับ แต่ไม่รู้ผมจะไปเริ่มต้นยังไงอุบลมันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเขามีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ ก็คิดเหมือนกันครับว่าถ้าไปเจอแล้วเขาคิดว่าผมอยากจะไปได้ถ้าเขามีนะครับพูดถึงว่าถ้าถ้าพ่อมีฐานะมีอะไรเงี้ย ผมผมไม่อยากให้เขาคิดแบบนั้นนะเพราะว่าผมไม่ต้องการอะไรจากพ่อเลย ผมแค่ต้องการความอบอุ่นจากพ่อแค่นั้นนะครับ ตอนเด็กๆครับคิดว่า อยากมีพ่ออยู่ข้างอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่เคยนะครับ
หลังจากที่ไปคุยกับพี่บอยมานะครับ ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาละ แล้วก็ มาที่อำเภอนิคมคำสร้อยครับ เดี๋ยวเช็คตัวตนของพ่อพี่บอยก่อนว่ามีตัวตนอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วเบาะแสทางนี้จะไปทางไหนได้ต่อรอติดตามนะครับ เขาจะจัดงานลอยกระทง โอเค โอ้โห งงกันอยู่นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าก็ได้ข้อมูลไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็ เบื้องต้นข้อมูลคุณพ่ออยู่ที่อีสานนี่แหละ แต่ว่าเราต้องล่องไปอีกนิดนึงก็คืออุบลราชธานีตระการพืชผลเนาะ
ครับ yes
อ่าฮะ โอเค ภารกิจนี้บทสรุปจะเป็นยังไงติดตามนะครับ
เดี๋ยวไปรอคุยกับคุณพ่อดูเนาะว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้อยู่ที่อบตนาสมัยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุด อบตมันก็เลยเงียบๆหน่อย เป้าหมายแรกที่เรา กะว่าจะไปก่อนเนี่ยนะครับ ก็คือบ้านเลขที่ในใบเกิดของพี่บอยนะครับ ไม่รู้ว่าบ้านเลขที่ที่คุณพ่อลงไว้ในใบเกิดของพี่บอยเนี่ยจะ จะยังอยู่อยู่ไหม หรือคุณพ่อจะยังอยู่ที่นั่นอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวลองไปตามจากจุดนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเห็นมีพี่ๆเจ้าหน้าที่แวบๆอยู่ข้างหลังอบตเดี๋ยวไปถามก่อนว่าไปทางไหนนะครับ บ้านหลังนี้ พี่ สวัสดีครับ หนูจะมาหาบ้านเอ่อ เอาอยู่ใส่ละหมู่สอง
หมู่สอง
หมู่สองอยู่ทางไหนจ๊ะ
นี่แหละครับในบ้านนี่แหละ
นี่บอก
แม่น
ผู้ใหญ่หมู่สองพี่รู้จักไหม
กำนัน
กำนันเหรอ
ครับผม
กำนันบ้านอยู่ไหน
นี่นี่ใกล้ใกล้ร้านค้าเป็นซอยซอยเล็กๆไปมันเป็นโรงงานน้ำดื่ม
โรงงานน้ำดื่ม
เออนั่นแหละ
แม่บ้านกำนันอยู่ตรงไหนอ่ะ ฮะ
ลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำโค้งไปโค้งไปนี่ใช่ไหมครับ ขวามือ โอเคขอบคุณครับ นี่นายทวีผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
น้ำดื่ม ฮอดลงน้ำ ผู้ใหญ่แล้วจ้ะพี่สวัสดีจ้าผู้ใหญ่อยู่ไหนอ่ะ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ทวีศักดิ์อยู่ไหมจ๊ะ
ผู้ใหญ่คนนั้น
เอาบ้านไหนเนาะ
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากเพจอีเต้ยอีจันมาตามหาคนพลัดพรากจากกันผู้ใหญ่
ไอ้พักผ่าจากกันนอกบ้าน
เออมีลูกชายเขาจะตามหาเพราะลูกชายเขาอยู่มุกดาหารเขาจะตามหาคุณพ่อ
คุณพ่อ
ครับผมเบื้องต้น ข้อมูลที่ในใบเกิดเขาเขาบอกไว้อะนะเขาบอกว่าอยู่บ้านเลขที่ หมู่ที่สอง
เขาเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อ
ไอ้ ไอ้พ่อจักนี่ ไอ้ นี่เราเคยมีเมียมุกดาหารคนหนึ่งเมียคนแรก เราแล้วยังมาเอาบันงัว
ที่ว่าให้เพิ่นมาติดตามนะ เออ